สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย OR บีเกรียมพาวเวอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยประกันชีวิต Absolute Clean Energy Aqua Corporation กบข.
มาดูกันที่ประเด็นหลักของเราในช่วงนี้คุณสุภชัยฮะเดี๋ยวจะได้ไปติดตาม สอบถามถึงสถานการณ์นะครับแล้วก็แนวโน้มหลังจากนี้ของอีกหนึ่งหุ้น IPO ก่อนหน้านี้ฮะแต่ก็ต้องถือว่าเป็น
ครับ
IPO ที่เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรเลยทีเดียวกอบกับนะฮะโครงสร้างทางธุรกิจก็มีความน่าสนใจอยู่แล้วคือมีความหลากหลายนะครับคุณสุภชัยฮะคือเชี่ยวชาญ
ครับ ครับ อือฮึ
ชำนาญการทั้งในเรื่องของกิจการไฟฟ้าชำนาญการทั้งในเรื่องของกิจการโทรคมนาคมคือมันเป็น2อย่างที่มันเดินไปด้วยกันแล้วมันใหญ่ฮะ
ครับ อา ครับ อา
ฉะนั้นหลายคนจึงให้ความสนใจกับบริษัทนี้มาก
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกับคุณจรัญ วิวัฒน์เจษฎาวุฒินะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท JRW Utility จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น JR นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณจรัญครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงครับคุณจรัญครับเข้าตลาดมาแล้วดูชีวิตจะยุ่งยากมากกว่าเดิมไหมครับการบริหารงานต่างๆมันดูมีความยากลำบากมากกว่าก่อนหน้าที่จะเข้าตลาดไหมครับ
ก็กลายเป็นเรื่องความเชื่อถือของนักลงทุนที่ให้เครดิตกับ JR สูงครับ
ครับ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนเรื่องผลประกอบการเรา
อือฮึ
มันสะท้อนความสามารถในการสร้างการรับรู้ตัวเลขรายได้เรา
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราต้องนำเสนอแล้วก็ผมว่ามันจะเป็นจุดที่แสดงให้นักลงทุนเชื่อมั่นกับการเติบโตของ JR ต่อไปครับ
ครับก่อนหน้านี้เราได้มีการพูดถึงเป้าหมายผลการดำเนินงานในงวดปี
อืมๆ
2563 ไปแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องราวดำเนินมาจนถึงวันนี้ก็คงจะปิดงวดกันไปเรียบร้อยแล้ว ดูแล้วยังคิดว่าน่าจะได้เห็นการเติบโตไหมครับสำหรับภาพรวมปี 63 ที่จะมีการประกาศงบออกมาในช่วงต่อจากนี้นะครับ
63เนี่ยตัวเลขเป็นไปตามเป้าที่ analyst ตอนวิเคราะห์ตัวเลขเราใกล้เคียงเลยตัวเลขอยู่
อืม
รอเรื่องประชุมบอร์ดที่จะรับรู้
ครับ
ณตอน 3Q ที่เราเปิดไปเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในการรับรู้ใน9เดือนปีที่แล้วเราโตกว่าปี62เราโตกำไรเราเนี่ย
อือฮึ ครับ
มากกว่าปี62ทั้งปีแล้ว
อืม
เฉพาะแค่9เดือนนะครับ
ครับ
แล้วเราเจอโควิดเข้าไป 3-4 เดือนด้วยซ้ำ
อือฮึ
เรายังโตกว่าปีเรายังได้กำไรเนี่ยเยอะกว่าปี62ทั้งปี
ครับ
ตอนนี้รอคิวสุดท้ายซึ่งตัวเลขน่าจะโดดเด่นมากครับ
อืมนะครับที่ว่าโดดเด่นเนี่ยถ้าดูจากตัวในโครงสร้างสัดส่วนรายได้และกำไรของเราเนี่ยตัวไหนที่เป็นตัวโดดเด่นสุดในช่วงของปี63ที่ผ่านมาบ้างครับ
คือจากนี้เนี่ยตั้งแต่ 63 64 65 และ 66 เนี่ย
ครับ
บังเอิญจุดเด่นของ JR คือเรามี Secure Backlog มีสัญญาใหญ่อยู่ในมือเนี่ยมูลค่าถึง 6,000 กว่าล้าน
อือฮึ
อือฮึ
โดยเฉพาะสัญญาหลักเลยในการเร่งการรับรู้ที่จะเกิดขึ้นในปี 64 นี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
คืองานเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพู
อือฮึครับ
มูลค่า2 สัญญานั้นเนี่ยมูลค่าประมาณ 6,000 กว่าล้านครับ
อืมครับครับ
อืม เอาแค่2สัญญานี้ก็6,000กว่าล้านแล้วยังไม่นับรวมโครงการอื่นๆด้วยนะฮะคุณจรัญฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
อือฮึ
ทีนี้เดี๋ยวคงต้องเรียนถามคุณจรัญสักนิดหนึ่งคือที่เราได้สนทนากันรอบที่แล้วเนี่ยไอ้โควิดระลอก2มันยังไม่เกิดฮะทีนี้ไอ้โควิดระลอก2มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เดี๋ยวมันจะมีการไปชะลอโครงการอะไรต่างๆของภาครัฐเขาจะต้องมีการเก็บเงินเอาไว้เพื่อไปเยียวยาในภาคส่วนต่างๆอะไรเช่นนั้นจะมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นไหมครับที่ต้องไปชะลอไป delay โครงการต่างๆนะครับ
จุดเด่นของ JR คือการบริหารสัญญาด้วยสัญญาเนี่ยสัญญาทั้งสองสัญญาเอาโครงสร้างหลักโครงสร้าง
ครับ
อือฮึ
ใหญ่ของรายได้ก่อน
อือฮึ
คือสายสีเหลืองและสีชมพูเป็นสัญญา PPP
อือฮึ
อา
การเร่งการรับรู้เนี่ยเร็วมากเพราะว่าผู้ประกอบการที่ลงทุนในเมโทรไลน์ใหญ่ๆเขาลงทุนด้วยตัวเขาเอง
ครับ อืม
ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการ commit mandate ปลายปีนี้จะเปิดทดสอบการเดินรถสายสีเหลืองที่สำโรง
อือฮึ อืม ครับ
ปลายปี 64เนี่ยนะครับ
ครับ
เราถูกบังคับให้เร่งเรื่องระบบไฟ
อือฮึ
เรื่อง การทำระบบจ่ายให้เสร็จก่อนสิ้นปี
ครับ อือฮึ
ฉะนั้นตัวเลขการขับเคลื่อนปีนี้จะเปลี่ยนการรับรู้อย่างรุนแรงขึ้น
อือฮึ
จากการเติบโตจะเร็วขึ้น
ครับ
รอบที่แล้วโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงเริ่มต้นของงานอาจจะมีการ
อือฮึ
delay บางส่วนแต่ณตอนนี้โควิดรอบระลอกใหม่ที่กำลังมา
อะฮะ ครับ
ไม่ค่อยมีผลกระทบกับ JR อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยงานโครงสร้างโยธาเราเพียงแค่
อือฮึ
20% ของเนื้องานที่เราเชื่อมจากบ่อกลาง
อือฮึ ครับ
ออกมาเป็นปลายทางที่เตรียมขยายเฟสไฟเนี่ยวันนี้เราเสร็จเกือบหมดแล้วในย่านสำโรง
อือฮึ อืม
เคเบิลจะทยอยเข้าเดือนนี้
อือฮึ
ตัวเคเบิลทองแดงที่จะเริ่มลากนะครับจะเข้าเดือนนี้
ครับ
เดือนหน้าเป็นต้นไปจะเริ่มลากสายและเชื่อมวงจร
อือฮึ
นี่คือสิ่งที่การรับรู้จะเร่งตัวเลขได้เร็วขึ้นครับ
ครับ อืมนะครับครับเอ๊ะถ้าดูจากนี้ตรงไทม์ไลน์ที่ปี64นี่จะต้องมีการทดลองสายสีเหลืองแสดงว่าไอ้
ครับ
backlog สายสีเหลืองปีนี้เนี่ยน่าจะรับรู้เกือบ100%เลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับเป็นแค่ส่วนๆเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยเขาจะเร่งทดสอบการเดินรถตรงสำโรงก่อนฉะนั้นสิ่งที่จะเร่งเลยคือย่านช่วงสำโรงสมุทรปราการเนี่ย
เป็นส่วนๆใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
เฟสไฟทั้งตรงนั้นทั้งหมดจะถูกปรับ
อือฮึ
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเร่งการรับรู้ JR
อืม
ในช่วงปีนี้นะครับเพราะสัญญาของสายสีเหลืองเนี่ยทั้งสีเหลืองและสีชมพูจะไปจบตอนปี
ครับ
66 ครับ
อืมปี66นะครับอ๋อเพราะฉะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากเฉพาะสายสีเหลืองเนี่ยถ้าดูจากเบื้องต้นเนี่ยมูลค่าประมาณสักเท่าไรครับ
ครับ มูลค่าสายสีเหลืองทั้งสัญญามูลค่า 2,700 กว่าล้าน
อา2,700 นะครับก็ครับ
สายสีเหลืองนะครับ ครับ
ถ้าดูจากที่
สองสีชมพูนี่ 3,600 กว่าล้านครับ
อ่า
อืม
3,000 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากสีเหลืองปีนี้เนี่ยก็อาจจะได้เห็นน่ะระดับก็ไม่น่าจะต่ำกว่าพันล้านไหมครับในแง่ของการรับรู้
น่าจะใกล้เคียงตัวเลขนั้นครับน่าจะใกล้เคียงตัวนั้นคือใน
อืม
plan ที่เราจะเร่งการรับรู้เนี่ย
ครับ
ที่เราโชว์ไว้ใน filing ปีนี้ทั้งหมดทั้งปีรวมรายได้อื่นด้วยเนี่ย
อือฮึ
JR จะรับรู้ประมาณ 2,000 กว่าล้านตอนที่เราเปิดตอน filing สุดท้ายนะครับ
ครับ
ตอนที่โรดโชว์เนี่ยประมาณ 2,000 กว่าล้าน
อือฮึ
แต่หลังจาก Q3 มาเนี่ย JR ได้สัญญาใหม่เข้ามา
ครับ อือฮึ
อีกประมาณ200กว่าล้าน
ครับ
มีงาน งานสัญญาใหญ่สัญญาหนึ่งคืองาน substation ที่หมอชิตอีก160กว่าล้านอันนั้น JR ได้สัญญาเข้ามาแล้ว
อือฮึ ครับ
ภายในเดือนนี้ จริงๆวันนี้เราได้ PO มาแล้วเรากำลังจะเซ็นสัญญาใหม่อีกสัญญาหนึ่งในเดือนมกราเนี่ยอีก 200กว่าล้านเป็นงานระบบ
อือฮึ
ICT ครับ
อื
อืม
มๆๆๆครับครับ
ครับ
งานระบบ IPP คือในส่วนของขากิจการไฟฟ้าแล้วอะนะฮะ
ครับใช่ครับ
อืมโอเคก็จะเป็นโครงการใหญ่ที่ชลบุรีที่ระยองถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ
อืมอืม
คือเราเองเนี่ยจะมีสัญญาทยอยที่ในแต่ละปีนอกเหนือจากสัญญาที่ backlog เราโชว์ไว้ 6,400 ล้านเนี่ย
อือฮึ
เราจะมีสัญญาที่ทยอยเข้ามาในแต่ละปีทุกครั้ง
ครับ
ฮะ
อย่างเช่นช่วงนี้เราเพิ่งได้ PO เมื่อสิ้นปี
ครับ
กำลังเร่งเรื่องการตรวจสัญญาและจะพยายามเซ็นภายในเดือนนี้
อือฮึ
อีกประมาณ200กว่าล้าน200 กว่าล้านครับ
อืม
อือฮึอือฮึ
ครับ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 
อ่าโอเคนะครับทีนี้ย้ำให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งฮะทิศทาง แนวโน้มในช่วงไตรมาส1ไตรมาส2 3และ4ของปีนี้เนี่ยเราวางแผนตั้งเป้าว่ามันจะเติบโตยังไงฮะจะเติบโตต่อเนื่องในทุกๆไตรมาสหรือในบางไตรมาสอาจจะมีการพักตัวเพื่อรอรับรู้จาก backlog ในบางส่วนอะไรในลักษณะนั้นนะครับ
คือถ้าด้วย S curve ที่เราวางเป็นข้อตกลงร่วมระหว่างเราแล้วก็ชิโนไทยแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
การปรับ grid เนี่ยมันจะต้องเดินคู่ขนานกันหมด
อือฮึ
กราฟเราตัว S curve ที่วางไว้เนี่ยจะเป็นกราฟที่ชันตลอดเวลา
อ๋อฮะ
อือฮึ
ยันถึงปีหน้าเลยนะครับ
ถึงปี
ครับ
เพราะว่าด้วยกลไกการเร่งของรถไฟฟ้าที่เขาจะ
หน้า
ทยอยเปิด service เนี่ย
ครับ
มันถูกบังคับให้ระบบไฟการสำรองเรื่องระบบจ่ายทุกอย่างต้องเร่งไปคู่ขนานกับระบบการเดินรถ
อือฮึ อืม ครับ
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันถูกบังคับด้วย mandate ที่
อืม
ตัวสัญญาใหญ่จะเร่งให้การรับรู้เนี่ยการทดสอบมันเกิดขึ้น
ครับ อือฮึ
JR ถูกบังคับให้เร่งการรับรู้อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่คือตอนนี้เคเบิลทองแดงสายสีเหลืองเข้าแล้ว
อืม ครับอือฮึ
สิ่งเหล่านี้เราเริ่มจะเร่งการรับรู้ไปเหมือนกันกับสีชมพูเนี่ยหลังจากนี้ไปมีการ
อือฮึ
projection เรื่องการวาง substation ใหม่อีก3 sub ใน
ฮะ
ครับ
สีชมพูตอนนี้กำลังทำเรื่อง
อือฮึ
shop design
อือฮึ
ภายในปลายปีนี้จะถูก ship equipment จากยุโรปมา
ครับ
เหมือนกันกับระบบสายใต้ดิน
อือฮึ
วันนี้ก็เริ่มมีการทำ marking link ที่จะเตรียมสั่ง cutting และภายในประมาณสักมีนาเมษา
ครับ
เรื่องพวกนี้จะขับเคลื่อนเข้าระบบสนามหมดเพื่อเตรียมวางระบบสาย
อืม ครับ
ในจุดจ่ายไฟเบื้องต้นก่อนครับผม
อืมนะครับครับครับ
อืม โอเคก็น่าจะได้เห็นการเติบโตต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าคือปี65อันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ครับกราฟจะ
ครับ
ทีนี้
ชันกันยันปี65เลยครับ
ฮะ
อือฮึ
รบกวนคุณจรัญฮะเดี๋ยวช่วยทิ้งท้ายให้ฟังสักนิดหนึ่งคือผมดูจากโครงการต่างๆดูจากพันธมิตรทางธุรกิจของ JR แล้วต้องถือว่าหลากหลายและก็ครอบคลุมมากๆไอ้คำพูดที่เขาบอกว่า connection is the king นี่คุณจรัญมีความเห็นอย่างไรฮะ
ผมว่า ตัว connection เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความเชื่อถือคู่
อืม
อือฮึ
ค้าเรา แต่สิ่ง
ครับ
ครับ
สำคัญสุดก็คือตัวมาตรฐานการทำงาน
อื
ความสามารถ
ม
ในการแข่งขัน ความสามารถในการทำให้ผู้ประกอบการยอมรับเรา ผมว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือความเชื่อถือ โดยภาวะวิกฤตที่เกิดโควิดรอบและลอกใหม่เนี่ย
อืม ครับ
หัวใจหลัก ผมว่าเรื่องการเงินจะกลายเป็นปัจจัย
อือฮึ
ฮะ
จุดเด่น JR เนี่ยวันนี้คือเป็นบริษัทที่ self-finance สูง
อืม
JR ยังมีต้นทุนการเงินที่โดดเด่นมาก
ต่ำ
JR มีสภาพเงินสดอยู่พันกว่าล้าน
ครับ อือฮึๆ
ครับ
JR ไม่มีหนี้ในระบบเลย
อือฮึ
มีแค่ค่าใช้จ่ายทำ แค่ค่าธรรมเนียม ของการออกตั๋วสัญญา ไอ้ตัว
อือฮึ
LG ที่เซ็นสัญญาเท่านั้น
ครับ
JR ไม่เคยมีหนี้เลยในการทำงานมูลค่าถึง 6,000 กว่าล้าน สิ่งเหล่านี้เป็นความแข็งแกร่งที่จะ
อืม
อือฮึ
เกิดขึ้น เพราะด้วยปัญหาของวิกฤตรอบนี้ผมว่าใหญ่มาก และยังไม่มั่นใจว่ามันจะยาวอีกขนาดไหน
ฮะ
อืม
ความเชื่อถือซัพพลายเออร์มันจะกลายเป็นปัจจัยของ JR
อือ
ครับ
เพราะวันนี้
ฮึๆ
เมื่อสิ้นปีซัพพลายเออร์มาแวะเยี่ยมเรา
อือฮึ
มั่นใจกับสิ่งที่ JR ขับเคลื่อน และด้วยสภาพเงินสด JR เนี่ยมันกลายเป็นคุณในการแข่งขันให้ JR
อืม
ฉะนั้นการที่เรามี
ฮะ
connection
ครับ
คู่ขนานกับความสามารถในการทำงาน
อือฮึ
คู่ขนานไปกับความสามารถทางการแข่งขันทางการเงิน
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยเสริมให้ JR เติบโตและจะโดดเด่นขึ้นไปครับ
อืม
อืมนะครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับคุณจรัญขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
เป็นทางด้านของคุณจรัญวิวัฒน์เจษฎาวุฒินะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JRW Utility นะครับหรือว่าหุ้น
ครับ
JR
อือฮึ
คุณสุภชัยผมว่า keyword สำคัญ
อือฮึ
ของเรื่องนี้ฮะ
ครับ
ความสามารถมีแน่ๆ
อา
โปรไฟล์ผลงาน
ครับ
นะในอดีตความชำนาญการ
อา
นะฮะ
ครับ
มีทุน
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 ครับ
หนี้น้อยคือเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่เป็นคุณสมบัติเป็นองค์ประกอบที่ดี
อือฮึ
และสำคัญที่สุดคือมันทำให้องค์ประกอบที่ดีเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันโดดเด่นเฉิดฉายขึ้นมามากกว่าเดิมอีก
อือฮึ
นั่นคือเรื่องของสายสัมพันธ์ทางธุรกิจ นะแต่สายสัมพันธ์ทางธุรกิจมันเกิดขึ้นได้จากอะไร
อืม ครับ
มันก็ต้องเกิดขึ้นจากความซื่อตรงความซื่อสัตย์
อา ครับ
และก็ผลงานที่มันมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะฮะ
ใช่ครับ
มันล้วนแล้วแต่จะต้องเดินไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ
ครับ